สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีท่านผู้ชมทุกช่องทางของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับผม
Facebook YouTube TikTok Instagram นะฮะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ใช่แล้ว อืม
Up to Go อยู่ดูบอลนะครับ
กู ใช่
จาก Channel Up to Go นะฮะ
ถูกต้องครับ
วันนี้เหลือ 2 คนอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรนะฮะ
ใช่
เพราะว่าตามสถานการณ์ที่รู้ๆกันนะการเดินทางบางคนก็อาจจะผ่านจุดเสี่ยงเยอะก็เลยคิดว่า
ใช่ ถูกต้อง
อย่าเพิ่งมานะฮะ
เออเราไล่มันก่อนไล่มันก่อนมึง
ป่ากลัวมันนี่แหละนะฮะซึ่งสัปดาห์นี้ Up to Go อยู่ดูบอลบอลไทยเนี่ยจะมีทีมใหญ่เรียกว่าทีมกลางค่อนใหญ่ทีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีประเด็นเยอะโดยเฉพาะการเข้าออกของนักเตะนะฮะเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเติ้ลเขารู้ดี
อ่า ใช่ อ่า อ่า ใช่ เอาง่ายๆเอาเรียกว่าผมเคยทำงานเดียวเคยร่วมงาน
เอ้ยไม่ใช่คุณรู้ดีเหรอคุณนี่มุดใต้มุ้งเลยนะฮะ
โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นเราก็ดูข่าวของคนอื่นเรื่อยๆเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้ก็เราจะมาอัปเดตเรื่องสถานการณ์ต่างๆในมุมมองที่เราสามารถบอกท่านผู้ชมได้นะครับอาจจะบอกได้ไม่หมดแต่ถ้าอยากรู้
ใช่ อ่า
inbox มาฮะ
ใช่
นะฮะ
inbox เข้ามา
นะฮะ
เอาประเด็นแรกดีกว่าไหนถึงเข้าเรื่องแล้วก็คือประเด็นแรกเลย
มาก่อนเลย ก็วันนี้ประเด็นร้อนต้องบอกว่าเราเปิดหัวนี่เป็นร้อนนะฮะก็ต้องถามว่าประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ประเด็นแรกเนี่ย
ประเด็นร้อน ใช่ ใช่
เราจะถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้
ถูกต้องครับ
ที่มันเป็นเรื่องน่าแปลกใจเหมือนกันว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับค่อนข้างจะมีข่าวการปล่อยตัวหลักออกจากทีมเนี่ย
ใช่ อ่า ใช่
ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผมไล่เรียงง่ายๆก่อนถ้าไปชัวร์ๆแล้วเนี่ยที่มีการเปิดตัวกับสโมสรใหม่ไปเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นเจ้านุกจักรพันธ์ไพรสุวรรณ
อ่า ครับ อ่า ใช่
ประการหลังตัวแกร่งและก็ดีกรีทีมชาติไทย
ใช่
นะครับตัวนี้ก็เรียกว่าตอนนี้ปัจจุบันอายุ26ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อายุกำลังใช้งานได้แต่หลายคนก็เอ๊ะทำไมถึงออกนะฮะแต่ว่าล่าสุดยังไม่มีคำพูดอะไรออกมาแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย
ใช่อุ้ยใช้ได้ยาวด้วย อ่า
ได้ย้ายไปอยู่กับ BG เรียบร้อยตามที่ BG ปทุมเขาประกาศมาก็จะใส่เบอร์ 16ในฤดูกาลนี้นะฮะก็เป็นประเด็นแรก
ใช่ ใช่ อ่า แต่ที่ แต่ ใช่ แต่จริงๆแล้วน้องเขาบอกว่าเขาเคยคุยนะ
เป็นยังไง
เขาบอกว่าอยากถ้าได้เบอร์7ผมก็อยากได้นะ
ไปดูแยกกับดิโอโก้ไง
เอาไปแยกเดียวก็เอา
แยกดิโอโก้ยากนิดนึง
เออ
นะเขาเงินเดือน2ล้านกว่า3ล้านเงินเดือน4ล้านเนี่ย
เออใช่เงินเดือนโอ้โห
ดิโอโก้ไอ้นุกก็อะไร
นุกไม่เท่าไหร่เองไม่เท่าไหร่เองบอกไม่เท่าไหร่
นุกต้องเงินเดือน5ล้านก่อนเดี๋ยวนุกจะได้นะเบอร์ 7
เออฮะ จะเอาเบอร์7 ไป7ตัวเลยเอา
เจ็ดแจ้เจ็ดแจ้เจ็ดแจ้เจ็ดอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะอ๋อ
เออ ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ถามว่ามีประเด็นหลายๆอย่าง
อ่ะคุณคุยกับนุกอ่ะสมมติเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมอยากรู้
อ่ะ
ข้อมูลไหนได้ที่แบบเราสามารถพูดได้อ่ะ
คือจริงๆคือแบบว่าเราก็ได้ข้อมูลมาจากทั้งข่าวสารด้วยแล้วก็จาก
เจ้าตัวบ้างนิดหน่อย
เจ้าตัวที่เราโทรไปถามน้องว่าเฮ้ยมึงจะไปจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
น้องคือน้องบอกว่าเออก็ไปจริงก็บอกว่าก็ไปจริงคือเราถามน้องตอนที่น้องได้
ครับผม
ชูเรียบร้อยแล้วชูเรียบร้อยแล้วชูเสื้อชูอะไรเรียบร้อยแล้วว่าย้ายมาอยู่ที่
เรียบร้อยแล้ว
เดอะแรบบิท
ครับผม
ก็คุยกับน้องเขาบอกว่าไปชัวร์ก็บอกว่าก็น้องก็บอกว่าก็จากกันด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือผมอยากหาความท้าทายใหม่ๆที่ ที่อยากจะ
อืม
มีประสบการณ์
ครับ
และอีกใจหนึ่งคือเขาก็อยากไปเอ้ยอยากลองเล่น ACL ดู
ก็เอาง่ายๆว่าคือน้องก็ดูแล้วเนี่ยด้วยอายุอานามก็อาจจะถึงระยะเวลาที่น่าจะไปลองหาความท้าทายใหม่
ใช่
อยากได้เล่นในรายการที่มันใหญ่ขึ้น
ใช่อะไรประมาณนั้น
นะครับแล้วก็มันอาจจะเพิ่มดีกรีในการที่น้องจะติดทีมชาติได้มากขึ้นด้วย
ถูกต้อง
นะครับแล้วเรื่องที่เล่าไม่ได้หลังบ้าน
อ่ะ เรื่องที่เล่าไม่ได้ก็มีหลายเรื่อง
<laughs> โอ้
เนี่ยมึงอย่างเงี้ย
เออ
ก็ถามว่าเออน้องก็บอกว่าโอเคมันก็แบบว่าเรื่องที่เล่าไม่ได้มันก็มีแต่ถามว่าถ้าเปิดหัวนิดหน่อยเนี่ยเขาแบบว่าเรื่องก็แบบว่าเรื่อง ก็ถามว่ามันก็ไปก็ได้ดีแต่คือเรื่องสัญญาไม่ที่อย่าง
มันก็แน่นอนมันเรื่องปกตินะเหมือนเมืองนอกเนี่ยก็คุณก็ยอมรับว่าบางทีเนี่ยการคุยสัญญาเนี่ยมันก็ต้องคุยกันในทางสายกลางแต่ว่า
คุยกัน อ่า ใช่ ใช่
โอเคในเมื่อบางฝ่ายฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ยอมฝั่งหนึ่งอาจจะยอมแต่มันก็จะยอมกันไปมากไปไม่ได้
อ่า ใช่ใช่
ดังนั้นมันก็ต้องหาทางออกด้วยการที่เอาตรงกลาง
แต่ ใช่แต่ถามว่าในสัญญาที่ไม่ลงตัวเนี่ยผมมองว่าในมุมมองผมนะสัญญาที่ไม่ลงตัวผมว่า
ครับ
คือที่อย่าง เขาอยู่มา4 ปี5 ปีถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่พัทยายูไนเต็ด
ครับ ครับ
จนถึง
ดาวรุ่งอ่ะ
ใช่แล้วมาจากตั้งแต่มาจากมาจามจุรี
จากยูไนเต็ดตอนนั้นอยู่กับจุฬาเรียนอยู่แล้วก็เล่นให้กับทีม
จามจุรียูไนเต็ด ใช่ ใช่
ครับ
แล้วก็มาเล่นกับในนามพัทยายูไนเต็ด
ครับ
ช่วงที่มาพัทยายูไนเต็ดก็ไม่ได้ลงนะผมเห็นน้องแต่แรกๆก็ไม่ได้ลง
อ่า อ่ะ
แล้วพอหลังๆเสร็จปุ๊บมีนักเตะบาดเจ็บแล้วก็ได้โอกาสได้ลง
อันนี้ต้องเล่านิดนึงจุดเปลี่ยนของจักรพันธ์เนี่ยจริงๆจักรพันธ์เนี่ยเป็นคนที่เล่นกองกลางนะไม่ได้เล่นกองหลังโดยธรรมชาตินะ
อ่า อ่า ถูก
เพียงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าทางแบ็คขวาของทางด้านพัทยามีอาการบาดเจ็บผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรคุณผู้ชมแต่น้องนุ๊กเนี่ยด้วยความที่แน่นอนว่ามีความกระตือรือร้นมีความตั้งใจอยากจะเล่นไง
อ่า ใช่ อ่า อ่า
ก็ไปขอโค้ชเองว่าไม่เป็นไรตำแหน่งนี้ไม่มีใครเล่น
ใช่
ผมลองเล่นดูก็ได้ใช่ไหม
อ่า ใช่
ก็เลยกลายเป็นจุดกำเนิดว่าทำไมจักรพันธ์ไพศวรรณถึงต้องมาเล่นหลัง
ใช่
แล้วก็เล่นได้ดีไง
อ่า ถูกแล้วถามว่าคือเรื่องเนี่ยเขาอยู่มา4-5 ปีถามว่าผมว่าการที่น้องน้องเขาขอ budget เพิ่มหรือขอสัญญาที่สำหรับในตัวเขาความเหมาะสมของเขา
ครับ ความเหมาะสมตามความเหมาะสมอ่ะ
ผมมองว่าน้องเขาก็โอเคนะในมุมมองของผมมองในมุมน้องก่อนนะโอเคนะคือหนึ่งอย่างน้อยอ่ะเขาเป็นกองหลังคนเดียวในไทยลีกที่ออกบอลจากแนวหลังได้แม่นยำและได้ดีด้วย
ครับ เออ บอลแนวลึกแล้วก็บอลโด่งบอลยาวได้ดี
ใช่ แล้วถามว่าใครๆก็อยากได้บุรีรัมย์ก็สนใจที่ผมรู้มาบุรีรัมย์สนใจ BU สนใจ
อืม ครับ ครับ
BG สนใจและ
แล้วที่คุณไม่รู้นี่มีทีมไหนที่ไม่รู้
ที่ไม่รู้เหรอ
มีไหม
มี
อ๋อรู้เนี่ยรู้ประมาณนี้ก็คือเอาง่ายจะบอกว่าทีมใหญ่อ่ะเขาก็อยากได้เจ้านุกอยู่แล้ว
เออ รู้ประมาณนี้ ใช
นะครับแต่ว่าก็แน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าตีสโคปทีมใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ย
่ อ่า
อาจจะพูดถึงทีมที่มีศักยภาพที่น่าดึงดูด
ใช่
ก็ BG ต้องเป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ
ใช่
16 ทีมสุดท้าย
ถูกต้อง
ของศึก AFC Champions League ไปแล้วแล้วเขาก็มองเห็นว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยแนวรับเนี่ยอาจจะต้องใช้คนไทยที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ที่มีไม่ดีนะแต่ว่าดีแต่อยากได้ดีกว่าเดิม
ใช่
ดังนั้นมันเป็นจังหวะอย่างที่บอกนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเจ้านุกเองก็ อย่างที่บอกในการทำงานคุณต้องคิดในการทำงานของคุณทุกคนอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่า
อ่า โต
ย้ายที่มันก็ต้องโตขึ้นโตขึ้นนะฮะไงก็
ถูกต้อง อ่า
เป็นประเด็นประมาณนึงแต่ว่าเอาจริงอ่ะถ้าจะให้เราเหลาหมดเนี่ยมันไม่ได้ เดี๋ยวเรารอทุกอย่างมันผ่านไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะพาคนที่รู้ที่สุดหรือว่าเจ้าตัวมาคุยกับเราเอง
อ่า ใช่
อันนี้เราเกริ่นไว้แค่นี้ก่อน
อะไร เราเกริ่นไว้แค่นี้
อ่ะ
ส่วนนักเตะคนหนึ่ง
คนอื่นๆดีกว่า
ที่มีข่าว
อ่ะใครบ้างกัปตันอเมซอนไหม
กัปตัน <laughs> เออใช่
ผมนี่ตั้งฉายาแล้วกัปตันอเมซอน
แต่ผมจะเรียกกัปตันนกแก้ว
ทำไมครับ
ก็อเมซอนมันเหมือนป่ามันมีนกแก้ว
เอ้ยมันไม่สวยกัปตันอเมซอนเนี่ย
อ่ะกัปตันเมซอน
เออ
กัปตันเมซอนก็เหมือนกันเออกัปตันเมซอนเหมือนกัน
เอาละ
กัปตันเหมือนกัน
ครับ
คราวนี้ก็กัปตันก็
นิวเนี่ยก็จุดกำเนิดคล้ายๆกับนุกก็คือเล่นที่จุฬาแต่นิวตอนนั้นนะ
ใช่
มีต้นสังกัดคือเมืองทอง
ถูกต้อง
ครับผมแต่ก็เล่นมาด้วยกันนะสองคนนี้คือเล่นมาด้วยกันโตมาด้วยกัน
อ่า เล่นมาด้วยกัน ใช่
นะครับ
ก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องจุฬาเหมือนกัน
ครับ
อะไรอย่างนี้ถามว่าคือเพราะว่าถามว่ามันกระสับกระส่ายไหมคือแบบอยู่ดีก็เฮ้ยมีอยู่ดีมีกระแสคือนุกไปนิวตาม
อืม
พอนิวตามเสร็จปุ๊บมันมีธีรพลเยอะๆอีกคนนึงแต่ธีรพลเยอะๆละไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าต่อคืออย่างนิ
ทีละคนทีละคนมานิวก่อน
วมาก่อนมาเรามานิวก่อนนิวเนี่ยอย่างพีรดลเนี่ยถามว่า
ครับ
เฮ้ยทำไมมันถึงออกขนาดนี้คือแบบเฮ้ยรองกัปตันรองกัปตันแล้วก็กัปตันอีก
นี่คือกัปตันนะ เออ
คืออะไร
ไออย่างเจ้านิวเนี่ยเหตุผลเป็นยังไงคล้ายๆนุกไหมหรือว่าแตกต่างออกไปคุณผู้ชมอยากรู้
อ่า เขาผมว่าเหตุผลของน้องก็คล้ายๆกันแต่ถามว่าถ้าจะเจาะลึกมากกว่านี้คือว่าเดี๋ยวก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนะเราก็จะมีประเด็น
เออ ครับ เอาเล่าอีกนิดนึงเล่าอีกนิดนึงเขาจะได้รู้ไงเดี๋ยวเราบอกดูแล้วไม่ได้สาระเอาสาระให้เขาหน่อย
ดูแล้ว คือถามว่าน้องก็อยากมีประสบการณ์ใหม่ๆอยากมีความท้าทายใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วก็อย่างหนึ่งคือก็เรื่องสัญญาด้วยที่อยากว่าเขาอายุก็28ปีแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องเขาก็อยากจะเติบโตในด้านอาชีพเพราะว่าถ้าจะเซ็นสัญญาระยะยาวกับสโมสรเดิมในระยะอีก4ปี5ปีเขาก็30กว่าแล้วถามว่า
อ่า ครับ อืม มันก็ต้องดูเป้า
ใช่เขาก็อยากเติบโตในสิ่งนี้ถามว่า ในตัวเด็กอ่ะผมมองว่าเขาก็อยากได้ trophy
อืม
แต่เขาไม่ได้ trophy เลย
นี่มันแฮร์รี่เคนนะชัดเลยนะ
<laughs> เลียนแบบกันมา
อ๋ออายุเท่ากันด้วยนะ
เออ
เออไม่หรอก
คือเขาอยากมี trophy แต่ถามว่า
อืม โทฟี่คืออะไรฮะ
ฮะ ถ้วยรางวัล
เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงเกือบแล้วเกือบแล้ว
เนี่ยมึงเนี่ยส่งเอง <laughs> ต่อคือน้องก็อยากได้ trophy แต่อยู่ที่นี่ถามว่าคือน้องมันก็สู้ถึงที่สุดอะไรถึงที่สุดแล้วแต่คือแบบประมาณว่าทีมมันก็ดันไม่ถึงที่สุด
อ่า อืม คือเอางี้ผมมองในมุมมองผมคุณผู้ชมถ้าคิดตามผมนะคุณต้องมองว่าสมุทรปราการเนี่ยเป็นทีมที่มี
อืม
squad ชุดแรกดีมาก
อ่า
แต่ตอนนี้ปัญหาเขาเป็นมา 2-3 ปีแล้วก็คือในชุด 2ที่จะลงมาเปลี่ยนเกมหรือการจะพักตัวหลักเนี่ย
อ่า อ่า
มันค่อนข้างจะยาก
ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้หลายเกมนะว่า2คนที่เราพูดถึงอ่ะที่กำลังไปแล้วไปแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
เขาเนี่ยแบกทีมค่อนข้างจะเยอะแล้วมันมีบางแมต่ช์ที่ควรจะต้องหมุนตัวผู้เล่น
ใช ใช่
ก็ไม่สามารถพักได้มันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้ไม่สุด
ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้ผมว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่น้องต้องคิดเหมือนกัน
ใช่
ซึ่งแน่นอนว่าในเมื่อไปคุยกับสโมสรมันคุยในระดับหนึ่งแล้ว
ถูกต้อง
มันไม่ตอบโจทย์
อ่า
ไหนหมายถึงว่าความก้าวหน้าทางอาชีพการงาน
อ่า
รวมถึงทางทีมอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากเขาสูงสุดเหมือนกัน
ใช่
ดังนั้นมันก็ออกมาเป็นอีหลอบนี้
ใช่
แต่ก็คือปัญหาชี้แจงใกล้ๆคือใกล้เคียงกันคืออย่างแรกคือการไปต่อไม่ได้
ใช่
รวมถึงน้องๆยังมีความท้าทายต่อไปที่ต้องทำ
ถูกต้อง
รวมมาถึงสโมสรเองเนี่ย ก็ไม่สามารถจะอุ้มในบางอย่างได้
ใช่
นะครับอันนี้เป็น2คนแรกก่อน
ใช่เป็นสองคนแรกก่อนถามว่า
แล้วอีกหนึ่งคนที่มันกำลังมีประเด็นแต่ว่าคือมันไม่ได้มีความชัดเจนนะตอนนี้ที่เราคุยกันตอนนี้นะ
ไม่มีความชัดเจนใช่ไม่มีความชัดเจน
นั่นก็คือดีกรีทีมชาติไทยเหมือนกัน
ถูกต้อง
นั่นเขาคือเจ้าเอี้ยง
ใช่ธีรพลเยาะเย้ย
ผมชอบชื่อเขามากเลย
ชอบนามสกุลมันมาก
ผมบางทีผมเรียกผิดในทีพลเยอะเยาะ
เยาะเย้ย
เยาะเย้ย
แต่ผมไม่ได้ชอบมันเวลาไม่ชอบมันยิงเข้านะ
ทำไมฮะ
พอมันยิงเข้าเสร็จมันไปทำท่าอย่างเงี้ย
อีสานคลาสสิกบ่นี่
ต่อหน้าแฟนบอล เออ
ว่าวเล่า
เออว่าแล้ว
ว่าวเล่าบ่นี่
เออพูดภาษาเราเยอะว่า TikTok คนเราดูเยอะ
ว่าวเล่าเนี่ยมันคนอีสานบ้านเฮา
เออคนอีสานเออ ก็เป็นอีกหนึ่งคนคือธีรพลเยาะเย้ยที่ยัง
ครับผม
ไม่รู้ว่าลูกผีลูกคนว่าจะเซ็นต่อหรือ
คือตอนนี้มันแค่มีข่าวคุณผู้ชมคือเราไม่ได้ว่าจะ
อ่า
มาปิดบังหรือเปิดเผยอะไรหมดแต่คือตอนนี้มันมีข่าวแค่นี้จริงๆรวมถึงการเปิดเผยนะตัวน้องเองเขาก็บอกว่ายังไม่ได้มีอะไรแน่นอน
อ่า ใช่ ใช่ อ่า
คือข่าวมันออกมาก่อน
ใช่
สโมสรก็ไม่ได้ออกมาตอบรับหรือว่าปฏิเสธ
อ่า
ดังนั้นมันแค่บอกว่ามีความเป็นไปได้
ใช่
ที่เจ้าตัวอาจจะอยู่หรืออาจจะไปคือมัน 50-50 อยู่ตอนนี้มันอยู่ที่โค้ช
ใช่
ก็ต้องเลือกด้วยว่าอย่างทางด้านมาซาดะอิชิอิเนี่ย
ใช่ อ่า
เขาจะใช้แผนไหนเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับอย่างที่เราคุยกัน2คนเนี่ยคือแนวแดนกลางตรงกลางแกนกลางนะเซนเตอร์กับกองกลาง
อ่า อ่า
ถ้าเกิดคุณดูฟุตบอลคุณจะรู้ว่าไอ้ตำแหน่งตรงกลางตรงเนี้ยมันเป็นแกนที่จะเอาไปเล่นฟุตบอลในแต่ละทีม
อ่า ใช่
ถ้ามันขาดปุ๊บเนี่ยจะทำยังไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นประเด็นหลักก็คือหลายคนสงสัยต่อผมว่าประเด็นนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องถามว่าแล้วทีมมันจะแตกหรือมันจะอนาคตมันจะเปลี่ยนยังไงในมุมมองของเติ้ลที่แบบเคยคลุกคลีกับน้องๆมองว่ายังไง
อ่า ใช่ ใช่ ผมมองนะที่ผมเคยคุกคีกับน้องๆหลายๆอย่างนะทั้งตัวทีมด้วยตัวตั้งแต่ปีที่แล้วจน
ครับ ครับ
นะจนเห็นรูปร่างของปีนี้ขึ้นมาผมมองว่า
อืม
ถ้า ทาง สโมสรไม่เสริมตัวอะไรขึ้นมาจริงๆผมว่ามองว่าอนาคตคือทีมเนี่ยผมมองว่า
ครับ
จากจะลุ้นที่ top five
ครับ
ผมมองว่าอาจจะไปหนีตกชั้นด้วย เพราะว่า
อืม
หนึ่ง ตัวนักเตะเนี่ยขึ้นมาแหละถามว่าผมมองนะโค้ชอิชิอิเนี่ยตอนนี้ถามว่าอิชิอิเก่งไหมผมว่าเขาเก่งเขาเก่งเขาโอเค
ครับ นิ้วโป้งนี่คืออะไร
ใช่นิ้วโป้งนี่มีเยี่ยมเยี่ยม
ไม่คบกันโป้ง โป้งนี้ไม่ใช่
เยี่ยมมากรสชาติเยี่ยมมาก
เยี่ยมเยี่ยมซูโก้ยญี่ปุ่นซูโก้ย
เยี่ยม เออ ก็คืออิชิอิเขาเก่งจริงแต่ผมว่าพอมองมามองตัวนักเตะแล้วเนี่ยพอสามตัวหลักออกไปถ้าสามตัวหลักสองตัวเนี่ย
ครับ อ่า อ่า อ่า
หนึ่งตัวออกไปจริงแล้ว
ครับ
พีรดลยัง50-50อยู่ยังไม่รู้ยังไงใช่ไหมแล้วก็อย่างธีรพลเยอะๆก็ไม่รู้ลูกผีลูกคนถูกไหมแต่ถามผมมองว่า
อืม ครับ อ่า
ถ้าเกิดสามตัวนี้ออกไปจริงๆ
ครับ
กลายเป็นหลังกลางหน้า
หาย
หายและคือตัวหลักหมด
เอาบอกโอออกด้วยเลยเอาปฏิวัติคำใหม่ไปด้วยเลยนะจะหมดแกนแล้วตรงกลางเอาไว้ให้หมดไปเลย
เอาปัจจุบันคำใหม่เลย
เอาให้หมดเลยก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวลึกๆเนี่ยเดี๋ยวรอเทปต่อๆไปเดี๋ยวจะมีเรื่องราวที่มากมายกว่านี้
ใช่
สำหรับทีมของสมุทรปราการซิตี้วันนี้ผมทิ้งไว้กับท่านผู้ชม
อ่า
ลองคอมเมนต์มาอยากรู้ประเด็นไหนคุณทิ้งมาไว้ก่อนในคอมเมนต์ของเราทุกช่องทางนะ
ใช่
เพื่อเราจะนำไปต่อยอดในการที่เราจะไปพูดคุยกับ คนที่เกี่ยวข้องหรือใกล้ชิดเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วง
ใช่ ใช่ อ่า
แม้ว่าจะล็อกดาวน์แต่เราไม่ล็อกคอนเทนต์นะฮะ
ใช่แต่เราไม่ล็อกใจนะจ๊ะ
ดูได้ตลอดฮะ ส่วนคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้ในช่อง Channel Up to Go นะกับช่วง Up to Go อยู่ดูบอลฮะวันนี้ผมต้องและเติ้ลนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผมสบายดี
สบายฮะ
สบายดี